สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่วี Channel นะคะและสำหรับวันนี้นะคะแม่วีก็จะมาทำนะคะกระถางปลูกต้นไม้นะคะ DIY จากขวดพลาสติกนะคะคุณผู้ชม วันนี้แม่วีจะมาปลูกนะคะแพรเซี่ยงไฮ้คุณนายตื่นสายนะคะในกระถางพลาสติกเล็กๆนะคะสวยๆงามๆน่ารักนะคะคุณผู้ชมแบบนี้เลยนะคะคุณผู้ชมนี่ น่ารักไหมคะ สีแดงนะคะคุณผู้ชมวันนี้วันอาทิตย์ค่ะสีแดงสดใสนะคะวันนี้แม่บีจะมาทำนะคะกระถางปลูกต้นไม้นะคะนี่ค่ะสีแดงแบบนี้เลยนะคะคุณผู้ชม น่ารักไหมคะ ถ้าน่ารักนะคะคุณผู้ชมตามแม่วีไปทำเลยนะคะคุณผู้ชม แล้วก่อนที่จะไปรับชมนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามแม่วี Channel นะคะเพื่อได้รับสิ่งดีๆจากแม่วี Channel อีกเช่นเคยนะคะคุณผู้ชม เราไปเริ่มทำเลยค่ะ แล้วนี่เลยค่ะคุณผู้ชมนี่ค่ะก็เป็นผลงานนะคะ ทำจากขวดพลาสติกค่ะคุณผู้ชมกระถางต้นไม้ของเรานะคะปลูกคุณนายตื่นสายนะคะก็สวยงามนะคะคุณผู้ชมสำหรับขวดพลาสติกเปล่านะคะคุณผู้ชมคุณผู้ชมอย่าทิ้งนะคะนำกลับมาเป็นนะคะ DIY นะคะทำกระถางนะคะปลูกต้นไม้ของเราได้เลยนะคะคุณผู้ชมวันนี้แม่วีก็ปลูกคุณนายตื่นสายนะคะโอ้โหสีแดงนะคะสวยงามมากเลยค่ะคุณผู้ชม นี่คุณนายตื่นสายของเรานะคะก็จะได้นะคะสวยๆน่ารักแบบนี้เลยนะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะ สำหรับวัสดุอุปกรณ์นะคะแม่วีจะใช้เป็นขวดนะคะขวดพลาสติกเก่านะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะ เราดื่มน้ำแล้วนะคะอย่าทิ้งนะคะขวดพลาสติกนะคะ แล้วก็ปากกาเมจิกค่ะ แล้วก็ไม้บรรทัดนะคะแล้วก็กรรไกรค่ะคุณผู้ชมนี่ค่ะเมื่ออุปกรณ์ครบแล้วนะคะแม่วีก็จะมาเริ่มทำเลยนะคะ สำหรับขั้นตอนแรกนะคะคุณผู้ชมขวดพลาสติกแบบนี้นะคะให้คุณผู้ชมนะคะ วัดมาจากตูดของ ขวดพลาสติกนะคะ แม่วีจะวัดมา11เซนนะคะคุณผู้ชมนี่ วัดจากตูดของขวดพลาสติกนะคะ11เซนค่ะนี่ค่ะแล้วก็ mark ไว้นะคะ mark ไว้นะคะแล้วก็ขีดนะคะขีดรอบๆก่อนนะคะ11เซนนะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะ ขีดมาเลยนะคะ จากนั้นนะคะให้คุณผู้ชมนะคะวัดจากนะคะ วัดจากที่นะคะเรา วัด 11 เซนมาแล้วนะคะคุณผู้ชม เริ่มจากนี้เลยค่ะวัดมาอีกนะคะวัดมาจากเริ่มจากนี้นะคะ14 เซนค่ะคุณผู้ชมเนี่ย14 เซนแบบนี้นะคะ เราก็ขีดรอบๆเลยค่ะมาร์กไว้นะคะรอบๆเลยค่ะ เมื่อเรานะคะมาร์กไว้แบบนี้แล้วนะคะคุณผู้ชมจากนั้นให้คุณผู้ชมนะคะตัดช่วงนี้นะคะคุณผู้ชมตัดออกเลยค่ะ เราก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะ จากนั้นนะคะให้คุณผู้ชมนะคะนำมาขีดนะคะ ขีดอย่างละ1เส้นนะคะคุณผู้ชมขีดรอบๆนะคะ รอบๆเลยค่ะคุณผู้ชม1เซนนะคะ ขีดไปแบบนี้นะคะจะได้นะคะรอบเส้นของเรานะคะ เราขีดมาร์กแบบนี้นะคะก็จะได้เส้นรอบของเรานะคะ26เส้นนะคะ มาร์กไปเลยค่ะคุณผู้ชม เมื่อเรานะคะมาร์กตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นนะคะให้คุณผู้ชมนะคะมามาร์กตรงนี้เลยค่ะ เพื่อที่ว่าเราจะตัดนะคะให้ตรงกันเลยค่ะคุณผู้ชมนี่ค่ะ อย่างละ1เซนเช่นเดียวกันนะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะ เมื่อเรามาร์กเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วทั้งบนแล้วก็ข้างล่างนะคะ เราเขียนแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะคะจากนั้นนะคะคุณผู้ชมนะคะ ตัดนะคะตัดเป็นเส้นๆเลยค่ะจะได้26เส้นนะคะนี่ค่ะตัดเลยค่ะตามที่เรามาร์กไว้นะคะคุณผู้ชม เมื่อเราได้แบบนี้แล้วนะคะคุณผู้ชมนะคะ จากนั้นนะคะให้คุณผู้ชมนะคะ นำขวดพลาสติกเปล่าอีกอันหนึ่งนะคะคุณผู้ชมขวดพลาสติกแบบนี้นะคะแม่วีจะตัดนะคะ ตัดส่วนนี้นะคะกะประมาณเอานะคะว่าเท่าไหร่นะคะแม่วีก็จะตัด ตรงนี้เลยค่ะนี่ค่ะคุณผู้ชม เราก็จะได้เป็นวงลักษณะแบบนี้นะคะนี่ค่ะคุณผู้ชม นี่เลยนะคะ จากนั้นแม่วีก็จะนำมาใส่นะคะเราเอารวบอันนี้ก่อนนะคะแล้วเราก็นำมาใส่แบบนี้นะคะ นี่ค่ะคุณผู้ชมใส่ลงไปเลยนะคะ เรากดลงให้แน่นก่อนนะคะเดี๋ยวจะหลุดนะคะ นี่ค่ะคุณผู้ชมนี่ แน่นแบบนี้แล้วนะคะจากนั้นให้คุณผู้ชมนะคะบีบตรงนี้ออกนะคะให้บานเลยค่ะ ให้ นี่เลยค่ะคุณผู้ชม บีบตรงนี้นะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะบีบออกมานะคะ เมื่อเราได้แบบนี้แล้วนะคะคุณผู้ชมให้คุณผู้ชมนะคะ นำนะคะนี่ค่ะเส้นนะคะที่เราบีบออกมาแบบนี้นะคะ เอามาสอดค่ะสอดที่นะคะ สอดที่ว่านะคะแม่วีตัดขวดพลาสติกนะคะ สวมลงไปแบบนี้นะคะสอดลงไปเลยค่ะคุณผู้ชม นี่เลยจ้ะ นี่ก็จะได้แบบนี้นะคะ นี่ค่ะคุณผู้ชมนี่ จากนั้นให้คุณผู้ชมนะคะสอดไปเรื่อยๆค่ะนี่ค่ะ ใส่เลยค่ะนี่ก็จะได้แบบนี้นะคะ ทำไปเรื่อยๆนะคะจนครบนะคะจน นี่ค่ะคุณผู้ชมได้แบบนี้นะคะ นี่เลยค่ะคุณผู้ชมก็จะได้เป็นลักษณะแบบนี้นะคะนี่ค่ะ กระถางจากขวดพลาสติกนะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะ ยังไม่หมดแค่นี้นะคะคุณผู้ชมเมื่อทำแล้วนะคะอยากให้สีสวยนะคะทำการพ่นสีเลยค่ะ และแม่วีก็จะมาพ่นสีนะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะ แล้วนี่เลยค่ะคุณผู้ชมเมื่อกระถางของแม่วีนะคะ แห้งแบบนี้แล้วนะคะคุณผู้ชมก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะกระถางน่ารักน่ารักของแม่วีนะคะนี่สำเร็จแล้วนะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะ สวยงามใช่ไหมคะคุณผู้ชมจากนั้นแม่วีก็จะนำมาปลูกนะคะปลูกคุณนายตื่นสายนะคะ แม่วีก็จะเอาดินมาใส่ก่อนนะคะ จากนั้นแม่วีก็จะนำกิ่งพันธุ์นะคะของคุณนายตื่นสายนะคะคุณผู้ชมนี่ แม่วี ได้คัดไว้แล้วนะคะคัดเลือกไว้แล้วนะคะแล้วก็นำมาลงปลูกเลยค่ะ แล้วก็ดินใส่เลยนะคะ ปลูกคุณนายตื่นสายไม้ดอกไม้ประดับต่างๆได้เลยนะคะ น่ารักน่ารักแบบนี้นะคะคุณผู้ชม แล้วนี่เลยค่ะคุณผู้ชมเมื่อปลูกเสร็จแล้วนะคะก็รดน้ำตามเลยค่ะคุณผู้ชมนี่เลยจ้า นี่เลยค่ะคุณผู้ชมแม่วีก็ได้กระถางน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ นี่เลยจ้า ทำง่ายๆนะคะคุณผู้ชมก็ทำได้เช่นกันนะคะ เอาไว้ปลูกไม้ดอกไม้ประดับนะคะสวยๆงามๆน่ารักแบบนี้นะคะคุณผู้ชมนี่เลยจ้า เราก็นำมาวางไว้เรียงไว้แบบนี้นะคะคุณผู้ชมจะสวยงามมากเลยค่ะคุณผู้ชมนี่ค่ะ กระถางปลูกต้นไม้ของแม่วีนะคะนี่ค่ะสำเร็จแล้วค่ะคุณผู้ชมนี่ค่ะสวยงามนะคะ เพียงแค่ใช้แค่ขวดพลาสติกนะคะคุณผู้ชมก็จะได้กระถางสวยๆงามๆแบบนี้ เอาไว้ประดับนะคะคุณผู้ชมเนี่ยค่ะ และสำหรับการทำกระถางนะคะ DIY นะคะจากขวดพลาสติกแบบนี้นะคะคุณผู้ชมก็ลองนำ ไปทำตามได้เลยนะคะสำหรับกระถางแพงๆนะคะเราประหยัดได้ก็ประหยัดนะคะเราทำจากขวดพลาสติกนะคะก็สวยงามนะคะไม่แพ้กระถาง ราคาแพงๆเลยนะคะคุณผู้ชมนี่เลยค่ะสวยน่ารักด้วยนะคะนี่เลยค่ะคุณผู้ชม ค่ะและสำหรับคลิปนี้นะคะแม่วีขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่รับชมคลิปจนจบนะคะถ้าคลิปนี้มีประโยชน์คุณผู้ชมชอบนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามแม่วี Channel นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ